สวัสดีครับ ผมไอแวน ถ้าพูดถึงที่พักที่เป็นโรงแรม หลายๆคนคงคิดถึงบรรยากาศที่สวยงาม สระว่ายน้ำ ปาร์ตี้ และเตียงนุ่มๆ เอาไว้พักผ่อนให้สบายใจกันใช่ไหมครับ แต่นอกเหนือจากความสะดวกสบายเหล่านี้แล้ว ผมว่ามันยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่คนบางกลุ่มได้ประสบพบเจอ นั่นก็คือ ผีหรือวิญญาณ ซึ่งมันก็อาจจะเหมือนเรื่องที่ผมจะเล่าใน EP นี้ เป็นเรื่องราวของข้าราชการกลุ่มหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสจะเข้ามาจัดนิทรรศการในจังหวัดกรุงเทพ แต่ด้วยอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพการจราจร หรือแม้แต่สภาพอากาศ ทำให้พวกเขาต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์สุดสยองในค่ำคืนนั่นเอง ก่อนจะไปรับฟังกัน รบกวนกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์ตรง หรือเรื่องราวที่อยากจะถ่ายทอดให้ฟัง แต่ไม่สะดวกที่จะเล่าเอง สามารถฝากเรื่องราวมาได้ทางที่เพจ Have a Story ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณเดือนสิงหาปี 56 เรื่องมีอยู่ว่า คุณแม่ของทางเจ้าของเรื่องและทางสำนักงานต้องไปจัดบูธและเข้าประชุมในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 6-21 สิงหาคม ที่ไบเทคบางนา แต่ทางสำนักงานของคุณแม่ได้คิวจัดงานในวันที่ 13 สิงหา ซึ่งพวกเขาเลยเลือกเดินทางในเช้าวันที่ 12 สิงหา เวลาประมาณ 10 โมง ตัวเขาและน้องสาวก็ต้องติดสอยห้อยตามคุณแม่ไปด้วย เวลา 12 ชั่วโมงที่เดินทางด้วยรถตู้จากขอนแก่นถึงกรุงเทพ เป็นช่วงเวลาที่ลำบากมาก ขาเข้ากรุงเทพรถติดมาก การจราจรเป็นอัมพาต เพราะคนส่วนใหญ่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดพอดี ต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดยาวก็คือวันแม่ครับ และแล้วก็มาถึงบางนาในเวลาประมาณ 4 ทุ่มเกือบๆจะ 5 ทุ่มแล้ว ตอนนั้นฝนตกหนักมาก ถนนน้ำท่วม ตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง จะไปโรงแรมที่จองไว้ก็คงไม่ทันแล้ว เพราะฝนตกหนักมากจริงๆ ทุกคนก็เลยพากันตัดสินใจว่าจะหาโรงแรมแถวไบเทคพักนอนเลยละกัน ตื่นเช้ามาจะได้ไปจัดบูธได้สะดวก คณะเดินทางมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 6 คน คือมีทางตัวเจ้าของเรื่อง น้องสาว คุณแม่ คุณลุงที่ทำงาน น้าที่ทำงาน และคนขับรถ เมื่อขับรถวนหาโรงแรม หาโรงแรมแล้วหาโรงแรมเล่า สุดท้ายก็เจอโรงแรมแห่งนี้ เมื่อคนขับรถเลี้ยวรถเข้าไปที่โรงแรม บรรยากาศรอบข้างมันวังเวงมาก รถจอดที่ด้านหน้าทางเข้า แม่และน้าก็เข้าไปคุยกับพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์ เพื่อสอบถามว่าที่นี่ยังมีห้องพักว่างไหม และพนักงานก็ตอบกลับมาว่ายังมีห้องว่างอยู่ครับ เมื่อได้ยินดังนั้น ทุกคนเลยจัดแจงยกกระเป๋าลงมาจากรถ และให้พี่คนขับรถเอารถไปจอดให้เรียบร้อย คุณแม่ก็คุยกับพนักงานต้อนรับว่าต้องการ2ห้อง โดยห้องของโรงแรมนี้จะเป็นเตียงคิงไซส์1เตียง และเตียงเดี่ยวอีก1เตียง โดยแยกเป็นคุณลุงที่ทำงานกับคนขับรถนอนด้วยกัน ส่วนตัวเขา แม่ น้องสาว และน้า นอนห้องเดียวกัน นอนด้วยกันทั้งหมด4คน ตั้งแต่ทางเดินเข้าไปที่ห้องพัก ต้องบอกว่าโรงแรมนี้มันดูสกปรกมาก มันดูเหมือนกับโรงแรมเก่า และพนักงานก็พาพวกเขาไปที่ห้องพัก ลักษณะทางเดินที่ไปที่ห้องพักนั้น ทั้งสองฝั่งจะมีกำแพงอยู่ และทางเดินตรงกลางนั่นเองจะไม่มีหลังคา ทำให้เวลาฝนตกพื้นจะเปียก เศษฝนก็กระเด็นไปโดนประตูห้อง พร้อมทั้งมีสิ่งชีวิตที่เรียกว่าไส้เดือนไต่เต็มพื้นไปหมด และมันกำลังจะไต่ลอดเข้าประตูในห้อง แต่พนักงานคนนั้นก็เอาเท้าเหยียบไส้เดือน แล้วก็เตะทิ้งไป ตอนนั้นพวกเขางงมาก พอพวกเขาเข้าห้องได้ ก็รีบปิดประตูและล็อกทันที ตอนที่เปิดประตูเข้าห้อง เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นห้องนี้มันอับมาก แต่ด้วยความที่ต่างคนต่างเพลียจากการเดินทาง ก็เลยคิดว่าช่างมันเถอะและจะรีบเข้านอน แต่อย่างน้อยก็ขออาบน้ำเพื่อให้ร่างกายมันสะอาดหน่อย จะได้นอนกันสบายๆ เขากับน้องได้นอนเตียงเดี่ยว ซึ่งเป็นเตียงเล็กต้องนอนเบียดเบียดกัน ส่วนแม่กับน้าได้นอนเตียงใหญ่ ด้วยความว่าแปลกที่ ตัวเขาเลยเดินสำรวจห้องนิดหนึ่ง เดินไปดูเตียง เปิดตู้เสื้อผ้า และที่สุดท้ายที่เข้าไปดูก็คือ ห้องน้ำ สภาพที่เห็นในห้องน้ำนั้นคือ ไม้ที่กั้นห้องระหว่างห้องน้ำและตรงชักโครกมันขาด ปลวกกัด สายไฟก็ระโยงระยางเต็มเพดาน และก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่เขาก็ไม่กล้าใช้ เพราะกลัวว่าไฟจะรั่ว เมื่อเห็นสภาพห้องน้ำเป็นแบบนี้ เขาเลยตัดสินใจไม่อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันเฉยๆ แล้วทุกคนก็เข้านอน ระหว่างที่เขากำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนบิดประตูดังขึ้น ในตอนนั้นเขาสลึมสลืออยู่ เสียงนั้นก็ยังคงบิดลูกบิดประตูไปมา ตอนแรกนึกว่าแม่หรือไม่ก็น้าที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วบิดลูกบิดประตู แต่พอเงยหน้ามามอง ก็เห็นทั้งสองคนนอนอยู่บนเตียงข้างๆ ต้องบอกว่าตอนนั้นเขานอนคว่ำหน้าอยู่ เลยเงยหน้าขึ้นมามองไปอีกทางของประตู เขามองไปทางประตูห้องน้ำ คราวนี้เห็นเต็มสองตาเลยครับ เห็นเป็นผู้หญิงผมสั้น ใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้น กำลังบิดลูกบิดประตูห้องน้ำอยู่ ต้องบอกว่าตอนนั้นไฟมันมืด แต่ยังพอมีแสงไฟจากข้างนอกลอดเข้ามาให้เห็นบ้าง แล้วเธอคนนั้นก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าไป พร้อมกับปิดประตูเสียงดังปั้ง ด้วยความที่เขาสลึมสลือ เลยไม่ได้สนใจอะไร เขาเลยตัดสินใจพลิกตัวมาอีกทาง ซึ่งทีนี้จะเป็นท่านอนหงาย พอเขานอนหงายก็ต้องตกใจอีกรอบ เมื่อมีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดกระโปรง นั่งก้มหน้าอยู่ตรงเก้าอี้ ตรงข้างกับเตียงของเขาเลยครับ เขาเลยแกล้งทำเป็นไม่เห็น แล้วพยายามข่มตานอนหลับ พอเช้ารุ่งขึ้น เขาก็ตื่นก่อนคนอื่น ตื่นไปล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนชุด แล้วมาปลุกน้องสาว แล้วก็ตามด้วยปลุกแม่และน้า เมื่อทั้งหมดเริ่มมีสติจากการตื่นนอน น้าก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง น้าเล่าว่าเมื่อคืนตอนดึกๆ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนจะปวดหัว มันเหมือนมีใครไม่รู้มากดที่หัว เลยลืมตาตื่นขึ้นมาดู ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกดหัวอยู่ ตอนนั้นน้าเขาช็อกมาก รีบเอามือคว้าพระบนหัวนอนมาใส่ แล้วหลับตาสวดมนต์ พอลืมตามาอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป น้ากลัวมากจนเผลอหลับไปเอง แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวที่เขาเจอเมื่อคืนให้น้าฟัง พอทุกคนได้ฟังก็รู้สึกขนลุกและกลัวมาก เพราะผู้หญิงทั้งสองคนน่าจะเป็นคนคนเดียวกันเหมือนอย่างกับที่เขาเจอ และแม่ก็บอกเหมือนกันว่าเมื่อคืนมันมีความรู้สึกเหมือนมีใครมาเดินรอบเตียงทั้งคืน ตัวเขาก็เลยบอกกับทุกคนว่าอย่ากลัวไปเลย เขาคงมาขอส่วนบุญแหละ พอพูดจบ พวกเขาก็เลยนั่งสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณที่เจอเมื่อคืน และเมื่อทุกคนทำภารกิจของตัวเองเสร็จ ก็รีบเช็คเอาท์และออกจากโรงแรมทันที พอไปเจอคนขับรถและคุณลุงที่มาด้วยกัน ก็ลองถามว่าเมื่อคืนนอนสบายไหมคะ ทั้งสองคนก็ตอบกลับมาว่านอนสบายดี หลับเป็นตายเลยแหละ แสดงว่ามีแต่พวกเขาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่พวกเขาก็ไม่คิดจะสืบเรื่องราวของห้องที่เขานอนเมื่อคืนนั้น ปล่อยให้มันเป็นความสงสัยที่อยู่ในใจต่อไป